นับตั้งแต่วันนั้นมาเป็นเนืองนิดหนึ่ง เลือดก็เกิดเป็นก้อนโลหิตใส จางจางลอยหนึ่ง ควางควางอยู่ในอุทรของพระมารดา ครั้นต่อมาเลือดก้อนก็แตกกระจายออกไปเสียเจ็ดครั้งกว่า จะตั้งมังสังโตเท่าลูกไข่ทั้งหญิงทั้งชายทวนทั่ว ทุกตัวคน พระสังคินีมาบังเกิดเป็นดวงตาและหน้าผาก พระวิภังค์บังเกิดเป็นหู พระธาตุบังเกิดเป็นปาก พระปุคคลามาบังเกิดเป็นดวงจิต พระสูตรพระวินัย มาบังเกิดเป็นลมหายใจเข้าออก ทุกทิวาราตรีหนึ่ง พระปริมัติจัดออกเป็นธาตุทั้งสี่ตามคาถาบาลีที่ท่องบน กันอยู่เนืองนองหนึ่ง เจ้าก็นั่งยองยองผินหน้าเข้ากระดูกสันหลัง กิโลมะกังพังผืดก็มาห่อหุ้มสายทารก มาพันคอนั่งทับอาหารเก่า อยู่กองกูล ศีรษะแล้วก็ทูลอาหารใหม่ นั่งคูเข่าคว่ำค้าง ฝ่าย พระมารดา ก็อิดโรยแทบหมดกำลังแรงก็เหลือน้อย คอยจะเป็นลม แม่พาก็ให้เหียนอาเจียนออกมาหมด ทุกวันมา แม่พาก็ได้แต่นั่งภาวนา รักษาอารมณ์เผ็ดร้อนอันคืนคม แม่จะกินข้าวสายก็กลัวเจ้าจะแสบท้องหนึ่ง อยู่มาได้ประมาณ1 เดือนปลาย แม่พาก็เกิด ก็เกิด ก็เกิด ก็เกิดอยาก จะกินของต่างๆนา นาน จำ เนียนการประมาณ1 เดือนแล้วก็คล้อยเคลื่อนใหญ่ขึ้น ทุกที ร่างกายจึงเกิด ว่าอาพาธมีโรคประหลาดในกายแม่นี้แม่ปวดหัวมัวตาแม่ทำท่า ไม่ดีอยากจะกินละไอ้นู่นไอ้นี่ของเปรี้ยวเผ็ดน้ำมัน อยากกินของหวานเออ เออ เออเออเออเอยนี่อยากกินนะของหวานอยากทานของเปรี้ยวอยากกินในก๋วยเตี๋ยวอยากกินละหมูหันอยากกินนาแกงส้มต้มหัวปลามันมันกุ้งพลาอีกจานพอไปหา มา ถ้าอยากกินดินเขาว่ามาจากพรหม ถ้าอยากกินละส้ม มาจากมนุษย์นานา ถ้าอยากกินนะเนื้อหรือกินปลาแม่นาคชลาจา พอนาคชลาจา มาจากอบายว่าอบายอยากดมของหอมมาจากสวรรค์มาจากหิมพานต์อยากกินละผลไม้นี่แหละนาคจา ว่านาคจานาคจงจำเอาไว้ เท็จจริงอย่างไร นาคจำเอาไว้นะ ก่อนนาคจะเกิดเออ เออ เออเออเออเอยในก่อนนาคจะเกิดกำเนิดเป็นกายตอนนั้นนะวุ่นวาย ว่าวุ่นวายขอนำมาว่าก่อนนาคจะเกิดกำเนิดกายาตอนนั้น แม่พา ว่าแม่พาก็ขาดฤดูมันให้คลื่นเหียนเออ เออ เออเออเออเอยนี่มันให้คลื่นเหียนอาเจียนนอนจม แม่พา ว่าแม่พานึกว่าเป็นลม ว่าเป็นลม มารดาไม่รู้เช้าค่ำไม่หายมันให้หดหน้าหูต้องนอนละคุดหน้าคูร้องไห้ครวญคลางอาหารข้าวหวานแม่ก็พานเบื่อเหม็นยามเช้ายามเย็น ว่ายามเย็นแม่ไม่กินละสักอย่างสวิง สวายหัวใจแทบพัง ภายพร้อมพิษนารางลงโลยราใจแม่เงาหงอยแม่ก็พลอยโกรธง่ายอยากกินอะไร ว่าอะไร ว่าอะไรพอสุนันต้องไปเที่ยวหาถ้าหาไม่ได้แม่เจ็บใจอยากจะด่าถ้าหาได้มา ว่าได้มาแม่แสนดีใจ พูดถึงของเปรี้ยวเออ เออ เออเออเออเอยในพูดถึงของเปรี้ยว ว่าของเปรี้ยวน้ำลายเต็มมาปากว่าเต็มมาปากแม่พา ว่าแม่พาแทบสำลัก ว่าสำลักว่าน้ำลายไหลอยากกินละส้มสุก แต่มวลลูกไม้มาเฟืองมาไฟ มาปริง มาปรางอยากกินละส้มโอนครชัยศรีแม่อยากกินลิ้นจีที่สวนยายจางว่ายายจางอยากกินลูกเงาะมาดันละเมดังมังคุดนาฝรั่งที่จันทบุรีอยากกินองุ่นแม่ให้งุนงานอำเภอสามพรานนครชัยศรีกินละส้มบางมด ที่รสหวานดี ที่ว่าหวานดี ว่าหวานดี ที่เมืองนนทนี้ทุเรียนดีนาเขาเรียกกันยาวเอ้ย เขาเรียกการยาวหรือว่าเราอีหลวงเจ้าของแหนห่วงต้องไปเที่ยวหาอยากกินสับปะรดที่ศรีราชาอยากกินลาพุทราที่เมืองระยอง ว่าระยองอยากกินละข้าวหลามเออ เออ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 เชอเออเอยอยากกินละข้าวหลามนครปฐม แม่อยากกินละสมมะม่วงอกร้อง ที่ชาเชิงเซาแม่อยากเอามาลองว่าโลกแพ้ท้องว่าแพ้ท้องมันทรมาน ว่ารมานแม่นึกเปรี้ยวปากว่าเปรี้ยวปากว่าเปรี้ยวปากอยากกินนะใบแบง ว่าใบแบง ว่าใบแบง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 เขียวเขียวแดงแดงแม่ยอมหน้าด้าน แม่ ว่าหน้าด้านว่าหน้าด้านแม่พาละมีไหมรีบเอามาใส่พานว่าใส่พานนึกว่าสงสารคุณมารดาคุณมารดาถ้านาคไม่มี ถ้านาคไม่มีก็ขอคนนะข้างๆบอกว่าให้ควักสตังค์ ว่าควักสตังค์ให้นาคหน่อยนาแบ่งร้อยแดงแดงแดงสักใบ ว่าแบ่งแดงแดงสักใบโปรดใส่กันมา ข้างนอกนั้นนา ก็ข้างนอกนั้นนาใส่มาหรือยัง ว่าหรือยังล่ะคุณโยมแม่ครัวเอ๋ยเอ๋ย เอ๋ย คุณโยมแม่ครัวได้ยินหรือไม่ ว่าหรือไม่รีบรีบมาไวๆมาไวเอาไว มาใส่กันบ้างมาใส่กันบ้างแบ่งร้อยๆสักใบ ร้อยๆสักใบ เอามาใส่หรือยัง อย่าให้พระอ้างว้างนะแม่ครัวนะแม่ครัวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อ เออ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 เอยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายว่าคุณยาย ว่าคุณนายายแบ่งร้อยสักใบ ว่าสักใบ ก็ใส่กันมา ว่าใส่กันมาแบ่ง20ก็ได้20ก็ได้ไม่ขัดศรัทธา คุณโยมฉันจ้านึกว่าเห็นใจ ว่าเห็นใจ ว่าเห็นใจพระเทศนี่นา เออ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 ชะเออเอยหลวงพี่นี่นา ว่ามาไกลมาจากอุทัย ว่าอุทัยสงสารหน่อยนา ว่าหน่อยนะ20สักใบโปรดจงกรุณาคุณปู่คุณย่าจ้านึกว่าเห็นใจ ว่าเห็นใจ ถ้านาคไม่มีก็ขอญาติพี่น้องอย่าให้พระแผ่ทองนั้นหิวรอท่าคนละใบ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  ว่าคนละใบ เชิญใส่กันมาพอนาคฉันจ้านึกว่าเห็นใจ ว่าเห็นใจถ้านาคไม่มีคราวนี้ตายแน่ถ้าพอสิ้นแม่พอคงเป็นไม้ครั้นพอได้แบ่งมีแรงสบายหูตาไม่ร้ายให้ชื่นอุลาตั้งแต่บัดนี้ข้าวปลากินได้แกงหมูแกงไก่สามจานกว่ากว่า ว่ากว่ากว่าวันละสามเวลาอิ่มแล้วมารดาก็รีบเข้านอนพอเอาใจใส่ไม่ให้แม่ทำงานให้แม่อยู่บ้านระวังพักผ่อนจะลุกจะนั่งให้ระวังสังวร เออ นะ คุณพ่อสุนันท์ กลัวท้องอ่อนๆแม่นิด จะแทงจากคานเนยนะ นาน แล